สวัสดีครับทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับรายการ Lankaboy ตอนนี้คือในช่วง Boy Review กันอีกแล้วนั่นเอง ซึ่งใช่แล้วครับทุกคนในวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาทำการรีวิวของเล่นในลายก็อตซิลล่ากันเหมือนเช่นเดิมเลยนะครับผมแล้วก็จะพาทุกคนมาทำการรีวิวตัวละครของเจ้า Godzilla Minus One กันอีกแล้วนะครับผมแต่ว่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวงานนะครับผมที่ไม่ใช่เป็นงาน เอช เอช Monster Art นั่นเองก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับวันนี้วันนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนมารีวิวกันกับเจ้านี่เลยนะครับเป็นแตน นี่ก็คือเจ้า Bandai Banpresto Godzilla Minus One นั่นเองนะครับทุกคนนะก็ถามว่าทำไมผมถึงรีวิวตัวนี้ใช่ไหมก็มันเป็นตัวงานตัวหนึ่งนะครับที่ผมบอกให้เลยนะครับว่ามีราคาไม่แพงแล้วก็เป็นงานลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะครับผมเหมาะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มสะสมแล้วก็สำหรับใครที่มีงบไม่เยอะนะครับตัวนี้ผมก็แนะนำเลยนะครับก็ไปซื้อตัวนี้กันได้แต่ว่านะไม่มีสปอนเซอร์นะครับคลิปนี้นะก็ใช่แล้วครับผมตัวงานตัวนี้จะเป็นทางด้านของงาน Banpresto นะครับผมทุกคนก็น่าจะเคยได้ยินกันอยู่นะเพราะว่า Banpresto เนี่ยจะเป็นเหมือนกับค่ายหรือว่าเป็นซีรีส์ของทาง Bandai ไม่ไม่มั่นใจนะครับผมที่เขาทำตัวละครออกมาเยอะมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกมาสค์ไรเดอร์ก็มีนะชินคาเมนไรเดอร์ไหมไม่มั่นใจนะครับผมแล้วก็อุลตร้าแมนรู้สึกว่ามีนะแล้วก็จะเป็นพวกแบบอนิเมะนะครับดาบพิฆาตอสูรแล้วก็เป็นพวกวันพีซนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่ว่ามาสค์ไรเดอร์มีเปล่าวะเออเออน่าจะมีมั้งนะใช่แล้วครับผมนอกจากนั้นเขาก็ทำเจ้าก็อตซิลล่าเช่นเดียวกันนะครับผมโดยที่ว่าเขาจะมีเป็นก็อตซิลล่าแมสวันแล้วก็จะเป็นก็อตซิลล่า X Kong The New Empire ด้วยนะครับแล้วก็จะมีก็อตซิลล่ายุคอื่นด้วยนะครับผมที่เป็นยุคของทางโตโฮนั่นเองนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับว่าตัวงานตัวนี้เนี่ยมันจะมีอะไรกันให้บ้างนั่นเองนะครับก็ต้องบอกเลยนะว่าตัวงานตัวนี้ไม่ใช่เป็น action figure นะครับผมเป็น figure เฉยๆเอาไว้ตั้งโชว์นั่นเองนะครับตัวกล่องก็จะมีประมาณนี้นะกล่องค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับแล้วก็น่าสนใจมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าจะเป็นตัวเวอร์ชัน A นะครับมันจะมีด้วยกันทั้งหมดถึงสามเวอร์ชันเลยเนาะก็เดี๋ยวผมพาทุกคนไปทำการรีวิวแกะกล่องกันดีกว่านะครับว่าเจ้าตัวงานตัวนี้จะเป็นยังไงแล้วก็น่าสนใจแค่ไหนกันเชียวนะครับทุกคนไปกันครับ
สวัสดีครับทุกคนขอรับสู่ช่วงสาเร็วไคจูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ผมก็จะพูดเกี่ยวกับเจ้า Godzilla Minus One ซึ่งเจ้า Godzilla ตัวนี้นะครับผมก็ปรากฏตัวมาในภาพยนตร์เรื่อง Godzilla Minus One ในปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองครับ เจ้า Godzilla ตัวนี้นะครับผมยังมีข้อมูลที่ไม่เยอะมากนะครับผมแต่ว่าจะมีความสูงอยู่ที่ ห้าสิบจุดหนึ่ง เมตร และหนักอยู่ที่ สองหมื่น ตัน และจุดเด่นของเจ้า Godzilla ตัวนี้นะครับทุกคนก็คือร่างกายของมันนะครับผมที่แสนจะดูโหดแล้วก็น่าเกรงขามอย่างมากนะครับทุกคนรวมไปถึงครีบหลังที่มีลักษณะแปลกใหม่นะครับผมไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนแล้วก็โคตรจะแหลมโคตรจะเท่โคตรจะสวยเลยนะครับทุกคนโอ้โห
มาครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนทำการรีวิวแกะกล่องกันต่อเลยนะครับผมสำหรับเจ้างาน Banpresto Godzilla Minus One ตัวนี้นั่นเองนะครับทุกคนนะก็ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันที่หน้ากล่องของเจ้าตัวงานตัวนี้กันก่อนนะ ซึ่งหน้ากล่องนะครับทุกคนก็จะสังเกตได้เลยนะครับว่าตรงนี้จะเป็นรูปตัวงานแบบชัดเจนเลยนะครับแล้วก็จะมีเป็นทางด้านของโลโก้นะครับ Godzilla Minus One ตรงนี้แล้วก็ Bandai Namco รวมไปถึง Banpresto แล้วก็โลโก้ Bandai ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นทางด้านของซีรีส์ของเจ้างานตัวนี้นะครับทุกคนก็คือจะเป็นซีรีส์ Monster Raw Attack นั่นเองนะครับผมก็โอเคเลยนะครับผมการดีไซน์ผมค่อนข้างที่จะชื่นชอบมากๆเลยนะครับผมสังเกตได้จากข้างหลังตรงนี้เห็นไหมมันจะมีเหมือนเป็นการเล่นสีเล่นอะไรนะเหมือนกับเอาสีมาป้ายอะไรอย่างเงี้ยข้างหลังตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้คือเท่มากๆเลยนะ ซึ่งข้างบนกล่องนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้อ่าจะเป็นรูปตรงนี้นะครับแล้วก็เฮ้ยมี เจ็ดสิบ ปีก็อตซิลล่าตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่ามันมีด้วยกันทั้งหมดถึง สาม เวอร์ชันใช่ไหมอันนี้จะเป็นเวอร์ชัน A นะครับทุกคนตามนี้เลยนะอ่าแล้วก็ฝั่งนี้ครับผมเป็นยังไงดูซิอ่าอย่างนี้นะครับเป็นรูป Godzilla Minus One นะครับแล้วก็ข้างล่างนี่ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้งาทุกคนตัวงานตัวนี้นะครับผมจะมีด้วยกันทั้งหมดถึง สาม เวอร์ชันเลยทีเดียวนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมารีวิวกับเจ้าเวอร์ชันที่ หนึ่ง หรือว่าเวอร์ชัน A นั่นเอง ซึ่งสาเหตุที่ผมพาทุกคนมารีวิวเวอร์ชัน A เนี่ยผมจะบอกในคลิปก็แล้วกันนะครับว่าทำไมเนาะก็เวอร์ชัน A จะเป็นเวอร์ชันที่กำลังปล่อยลำแสงออกมานั่นเองนะครับหรือว่าเวอร์ชัน Atomic Breath เนาะแล้วก็เวอร์ชัน B จะเป็นเวอร์ชันสีดำนะครับน่าจะย่อมาจากคำว่า black นะคือแบบดำทั้งตัวเลยเนาะแล้วก็เวอร์ชัน C นะครับผมจะเป็นเวอร์ชันสีปกตินั่นเองนะครับผมโดยที่ว่าไม่ใช่ขาวดำแล้วก็จะไม่มีเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะครับผมนะอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังนี่ด้านหลังนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะบอกตัวงานนะครับว่าจะมีลักษณะประมาณไหนเนาะนี่เป็นไงโคตรสวยโคตรเท่เลยนะครับผมนะแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตัวงานตัวนี้เป็นงาน figure เฉยๆนะครับไม่ใช่ action figure นะมันไม่สามารถที่จะขยับชิ้นส่วนอะไรได้เลยนะครับโอเคมาทุกคนถ้างั้นเดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูดีกว่านะครับว่าข้างในจะเป็นเช่นไรนะโอเคมาครับจังหวะนี้โอ้โหแกะมาแล้วบอกเลยนะครับว่ากล่องค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับแต่ว่าตัวงานเนี่ยไม่รู้ว่าจะใหญ่แค่ไหนกันเชียวนะผมก็ไม่เคยเก็บงาน Banpresto ด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวมาลองดูกันเลยอ๋อโอ้โหเป็นไงโอ้ยกล่องใหญ่จริงนะครับแต่ว่าข้างในก็มีแค่นี้เองเว้ยเฮ้ยเอานึกว่าจะมีอะไรมากกว่านี้นะครับผมนี่อ่ะข้างในอะไรวะเนี่ยอ๋อโอ้โห packaging ดีจัดผมบอกเลยนะครับไม่ธรรมดานี่หลบอยู่ข้างในตรงนี้เลยนะนี่เราก็สามารถเอาออกมาแบบนี้เลยปึ๊บนี่โอ้โห มาแล้วครับทุกคนขออนุญาตเก็บกล่องก่อนนะนี่เป็นไง Banpresto Godzilla Minus One นะครับผมมาในลักษณะแบบใส่ถุงใสแบบนี้มาเลยนะครับทุกคนนี่แล้วก็เฮ้ยเหมือนกับมีเป็นฐานตรงนี้มาให้ด้วยนะเออแจ่มแมวเลยนะครับอันนี้ยังไม่ได้แกะนะเดี๋ยวจะมาแกะพร้อมๆกับทุกคนเลยแล้วกันอ่ะขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะครับ ปึ๊บอ่าโอเคเอาฐานรองหางออกมาก่อนปึ๊บประมาณนี้คือถุงใหญ่จัดนะผมบอกเลยแล้วก็ตรงนี้อ่ะที่รองแล้วก็นี่ครับผมตัวงานแต่นั้นแต่หู มาแล้วครับทุกคนนี่ Godzilla Minus One ครับผมโอ้โห สวยงามมากๆเลยนะครับทุกคนก็สัมผัสแรกเลยนะครับทุกคนน้ำหนักเนี่ยก็ไม่ได้หนักอะไรมากเลยนะครับผมกำลังพอดีนะแล้วก็ตัวงานเนี่ยดมกลิ่นหน่อย กลิ่นก็ค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะครับใครที่ซื้อไปก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะก็ตัวงานนะครับผมจะมาเป็น action ไม่ใช่ action นะครับเป็น figure หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมลงสีอะไรมาให้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองก็ละเอียด detail นะครับผมก็มองว่าทำมาได้ดูดีมากๆเลยนะอ่ะไหนๆก็แล้วเดี๋ยวขออนุญาตซูมไปใกล้ๆหน่อยก็แล้วกันนะครับโอ้โห เป็นไงนี่นี่คือหน้าตาของมันนะครับผมแล้วก็ดูผิวหนังเห็นทุกคนผิวหนังคือแบบสวยมากนะครับผมเป็นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้เลยนะครับ detail ดีแล้วก็ลงสีมาให้ดีนะครับผมมีเหมือนกับเป็นเลยง layer อะไรตรงนี้ด้วยนะอ่าประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็หน้าตาโอ้โหแต่ว่าหน้าตาก็อาจจะไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับแต่ก็ตามงบประมาณนะครับทุกคนเพราะตัวเนี้ยราคาไม่แพงนะครับผมราคาไม่เกินพันบาทนะค่อนข้างที่จะราคาดีนะครับก็นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นไงโอ้โหดูดิก็จะเป็นหน้าแบบกำลังพ่น Atomic Breath ออกมานะครับผมดวงตาสีฟ้าๆแบบนี้แล้วก็ปากก็สีฟ้าเช่นเดียวกันนะเหมือนทาลิปเลยนี่ข้างหน้าโอ้โหข้างหน้าสวยจัดนี่ก็จะจัดท่ามาให้แบบนี้เลยนะครับทุกคนแต่ว่ารายละเอียด detail นี่คือแบบผมเห็นแล้วก็รู้สึกว่าโอเคนะแล้วก็ลักษณะของตัวงานเนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นวัสดุ พี วี ซี นะแล้วก็สัมผัสแรกก็เหมือนงาน soft อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะมีความนิ่มๆอยู่ด้วยนะอ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็เท้านี่เห็นไหมประมาณนี้นะครับแล้วก็ข้างล่างโอ้ข้างล่างนี้ก็คือเป็นรอยเท้าอย่างนี้เลยนะอ่าแล้วก็หางจะมีเป็นตราปั๊มตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ฟูบยาวลงมาที่หางประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเวอร์ชั่น Atomic ใช่ไหมทุกคนก็คือครีบหลังของมันเนี่ยจะเป็นสีฟ้าแบบนี้เขาก็ทำการลงสีมาให้เป็นสีฟ้าแบบสวยงามแบบนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับทุกคนทุกคนสังเกตเลยหรือเปล่าครับสาเหตุที่ผมซื้อเป็นเวอร์ชัน A หรือว่าเวอร์ชันนี้มาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าครีบหลังตรงนี้เลยนะครับทุกคนครีบหลังตรงนี้จะเป็นทางด้านของ part ใสนะครับทุกคนแล้วก็จะมีวัสดุเป็นเหมือนกับยางๆนิ่มๆเลยนะครับนี่แหละครับคือสาเหตุที่ผมซื้อมารู้สึกว่าเวอร์ชันอื่นเนี่ยจะไม่ใช่เป็นครีบใสแบบนี้นะครับจะเป็นครีบแบบธรรมดาเลยนะก็เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูก็แล้วกันนะครับว่ามันใสแบบไหนนะนี่ลองเอาแสงไฟแฟลชนะครับมาส่องดูเป็นไงนี่โอ้โหทุกคนดูอ่ะเผื่อมองไม่ชัดนี่สูงกว่าไปใกล้ครับนี่คือครีบหลังนะครับแต่เสียดายนะครีบหลังก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากเนาะนี่เห็นไหมโอ้โห สวยงามนะครับดูโอ้โหโคตรเท่เลยนะนี่เห็นไหมจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ก็แค่ครีบใสตรงนี้นะครับมีไม่ถึงหางนะก็น่าเสียดายเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแค่นี้ก็ถือว่าเท่แล้วเราก็สามารถเอาตัวงานนะครับผมมาตั้งโชว์แบบนี้ได้เลยนะครับผมตามตู้โชว์หรือว่าตามชั้นวางอะไรต่างๆนานานะแล้วก็จะมีเป็นฐานแบบนี้มาให้ด้วยนะครับเราก็สามารถที่จะลองแบบนี้ได้มั้งอ่ะลองนี้เปล่าอ่าลองตรงนี้นะครับผมอย่างนี้ปึ๊บอ่ามันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ลองเนี่ยตัวงานมันจะดูเผยหน้าขึ้นหน่อยนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับเจ้างาน Bandai Banpresto ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่น่าสนใจนะครับทุกคนแล้วก็แนะนำเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้งานสะสมของเล่น Godzilla Minus One แล้วก็ราคาไม่แพงเนี่ยตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับทุกคนแล้วก็ใครที่อยากจะได้นะครับทุกคนก็สามารถหาได้ตามร้านขายของเล่นทั่วไปนะผมว่าตัวนี้เนี่ยหาค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมตามห้างตามอะไรก็มีนะราคาไม่แพงด้วยนะครับทุกคนนะก็ทุกคนเห็นยังไงก็สามารถ คอมเมนต์มาบอกผมได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับเจ้า Godzilla Minus One งาน Banpresto ตัวนี้และยังไงคลิปวิดีโอนี้คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนและเราไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ